ครับกลับมาพบกับผมชายมอพุทธิพัฒน์อีกแล้วนะครับเนอที่หายไปนานไม่ใช่อะไรดอกมัวแต่ไปรับงานอีเวนต์ไทยโฆษณาเดินแฟชั่นไปทับดางานเยอะแยะเสียเต็มไปหมดไม่อยากคุยนะครับมาดูบอลมูลี่ไทยคม FA ครับ 2013 รอบรองชนะเลิศบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับเมืองทองยูไนเต็ดณสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนนี้เจ้าที่ขายบัตรขายตัวอยู่ณสนามตอนนี้ลุงเนก็เดินมาพบปะกับโชว์รูมบิ๊กไบค์ไม่ทับดามีฝรั่งมาด้วยนี่ ป้าตายของเราก็เดินมาพบปะกับแฟนบอลบุรีรัมย์พร้อมกระเป๋าคู่ใจสงสัยซื้อมาจากอิหร่าน <laughs> ตอนนี้ก็นักเตะลงมามีธีรทร เดินลงมาจับมือได้ครับจับมือได้ครับมีหลายๆคนเดินลงมาไม่ว่าจะเป็นสุรัตน์ไม่ว่าจะเป็นปทุมไม่ว่าจะเป็นสุริยาไม่ว่าจะเป็นจิรวัฒน์ นะไม่ว่าจะเป็นบรูโน่อะไรต่างๆก็มานะมีใครด้วยมา ใครสร้าง นะ ไม่มีใครสร้างดอกผมสร้างเองโอ้ไม่ใช่เขา คนญี่ปุ่นเขาต้องมีสร้างอยู่ข้างหลัง <laughs> นะตอนนี้ขอลายเซ็นได้ครับขอลายเซ็น ตอนนี้คนพากไม่ได้สนใจคนขอลายเซ็นสนใจคนเสื้อแดงอยู่ข้างหลัง <laughs> ชื่ออะไรเนาะไอ้นางเนาะชื่ออย่างเนาะเบอร์โทรอีกอย่างเนาะนางเนาะบัดนี้ <laughs> นะมาดูครับ บอลไทยคมนะครับโลกฟุตบอลสวยทีเดียว ตอนนี้ทางนักเตะของบุรีรัมย์ก็เดินลงมาซ้อมวอร์มกันก่อนออสมาก็วิ่งไปก่อนนะด้วยความเป็นผู้นำก็ต้องวิ่งก่อนธรรมดานะตอนนี้กองเชียร์บุรีรัมย์ก็กำลังตีกลองว่ากลองเกดังขนาดไหนนะเป็นการซ้อมการวอร์มกันก่อนนะตอนนี้ทางโค้ชของบุรีรัมย์ก็กำลังเดินเก่า <laughs> คันเกลื่อน <laughs> หาวก็มีนะตอนนี้นะทางนักเตะของบุรีรัมย์ก็วอร์มไปด้วยนะศิวรักษ์เบอร์1นะยศพลเถียงดาเบอร์26นะตอนนี้ลุงเนก็กำลังจรัดแกเดินดูลูกน้องเดินดู <laughs> นะ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานไม่ว่าจะเป็นนะนักเตะของบุรีรัมย์นะตอนนี้แซบปุยกำลังซ้อมสุรัตน์สุรีนะก็กำลังซ้อมอยู่ในขณะนี้นะมีเอกชัยนี่มีอนาวินก็กำลังซ้อมการสกัดบอลนะตอนนี้ กองเชียร์ของบุรีรัมย์ก็กำลังร้องเพลง มารวมกันร้องมารวมกันเชียร์มารวมกันเชียร์ เย่ ไอ้บุรีรัมย์ ของเรา ชนะเด้อว่ะ ตอนนี้นักเตะของเมืองทองเขากำลังวอร์มเหมือนกันนะตอนนี้กองเชียร์ผู้ดีนะมีการศึกษาสูงไม่มีการเน็บแนม <laughs> คลังจริงนะตอนนี้ทางทีมงานสตาฟโค้ชนำโดยประธานสโมสรพาร้องเพลงเรามีเรา มีคุณทัดเทพมีโค้ชของเราแล้วก็ลุงเน เสียงดังทีเดียวร้องเสียงดังฟังชัดมีสุชาวมีออสมามีใครให้เพื่อกำลังใจของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรี เรา ได้ประตูชัย เย่ นะ ร้องเพลงก็ตบไม้ตบมือกันนะเพื่อเรียกขวัญและกำลังใจให้ทีมงานให้นักเตะของเราได้มีขวัญและกำลังใจตอนนี้ลุงเนก็มายืนรอนักเตะของเราเพื่อให้กำลังใจนะ นี่ นักเตะของเราเดินลงมานะให้กำลังใจทุกคนนะครับจับทุกคนจับไม้จับมือกันทุกคนเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ลูกทีมนี่คือจิตวิทยาในการทำทีมของลุงเนของเรา ตอนนี้ก็ทางเมืองทองและบุรีรัมย์จับไม้จับมือกัน มีดัสกรทองเหลาแล้วก็ พี่กบของเรานะครับไม่ธรรมดา
ต้องจบด้วยชัยชนะ
วันนี้ต้องจบด้วยชัยชนะของเราออยเนลิง
เสียบอลช่วยกันไล่ pressing เอาทันทีออกบอลเร็วๆจบด้วยการทำประตูวันนี้เราเหนือกว่าทุกอย่างอยู่แล้ว
ตะโคยบอลจูเนียร์ดัง ไงแน่เองเนื้อ
ขอให้มีสมาธิอย่างเดียวให้เสียงกันด้วยจบด้วยการทำประตูวันนี้เราจะกลับบ้านด้วยชัยชนะเอาตั้งสมาธิ
คลัง ออยเมียสมาธิ จบในการเทสกอร์ ล็อกเตียเมียนชเนีย
หนึ่ง
1 2 3นะ บุรีรัมย์สู้นะตอนนี้ก็ เป็นการให้เรียกขวัญและกำลังใจตอนนี้เมืองทองมาในชุดสีแดงกางเกงสีดำนะถุงเท้าสีลายแดงนะบุรีรัมย์มาในชุดกรมท่าสีน้ำเงินนะตอนนี้เมืองทองได้บอล ส่งไปให้ธีรศิลป์ไล่บอลธีรศิลป์ไล่บอลมาไล่บอลมาไล่บอลมาประตูสกัดออกได้หูยหับเฮ้ยนะมากองเชียร์เขาเสียดายเหมือนกันโอ้กองเชียร์ผู้ดี ไม่มีแนบแนวเลยโอ้เชียร์โอ้เชียร์น่ารักจนนะมาดูทางเขาแย่งกันมงทาง แย่งกันมงสกัดมาสุดใจได้มาเตะเข้ามาหูย หับเฮ้ยหับเฮ้ยเฮ้ยโคตรเสียดายขึ้นไปขึ้นไปเราดีแล้วดีแล้วเฮ้ย ป้าต่ายของเราก็ร้องเพลงพร้อมกับ ตัวละโคง2ตัวทีเดียว <laughs> หาป้าต่ายเจอไหมน่ะนะให้หาเจอได้ให้10 บาท มาโอ้กองเชียร์พอดีมีการศึกษาสูง <laughs> ถือว่าตัวเองเป็นกองเชียร์ที่ดีที่สุดใน ประเทศนะไม่มีการเหน็บแนมไม่มีการชูป้าย ครั้งเนาะฮะนะมาดูครับมาดูบุรีรัมย์ช่วยกันไล่แต่ว่าเป็นยังไง กรรมการบอกว่าเอางี้ เอาสมามาเนี่ยดิ เนี่ยจะให้ใบอะไรเห็นไหมเนี่ย ใบเหลืองไปกิน นี่เอาใบเหลืองไปเลยเอาใบเหลืองไปเลยมาดูสกัดออสมาสกัดบอลเตะเข้ามาทาง มาริโอได้บอลแต่ว่าเป็นยังไงโดน เอกชัยแซะนิดนึงแต่ว่ากรรมการให้ใบเหลืองออสมา <laughs> นะเป็นการตัดสินที่ยุติธรรมเอามาดู เมืองทอง เกือบแล้วเมืองทองบุรีรัมย์เกือบเสียสมาธิไม่เป็นไรศิวรักษ์ของเราเก่งอยู่แล้วเอานู่นนะทางใครโดนแซะ ทางใครโดนแซะเป็นยังไงนะ ทางกองเชียร์เอ็นโซนนะ ทางนี้ก็มีการชูไม้ชูมือ <laughs> ชูนิ้วด้วยมีการแจกกล้วยกันด้วยไม่ธรรมดานี่ กองเชียร์ผู้ดีคลังนะมาดูทางธีรทรได้บอลส่งมาแต่ว่า สุชาวโดนแซะแต่กรรมการไม่ว่าอะไรแต่ว่าโน่จิรวัตรแซะบ้างกรรมการบอกว่าฟาว <laughs> ทางเมืองทองได้ฟาวเพราะว่าจิรวัตรไปแซะเขา สุชาวบอกที่ผมไม่เห็นให้เลยมาดูไหมนี่ สุชาวโดนเข้าจากข้างหลังแต่ไม่ได้อะไรแต่พอทางบุรีรัมย์สกัดบอลบ้างโน่ นะกรรมการบอก ได้ฟาว <laughs> นี่กรรมการที่ยุติธรรมมากนะมาดูกันต่อมาดูกันต่อ อย่าไปสนใจนะมาดูกันต่อทางบุรีรัมย์ได้บอลส่งเข้ามาแต่ว่า หลุดกรอบไปค่ายได้บอลสกัดบอล เฮ้ย กรรมการไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเล่นบอลมาดูครับการโอ้โหโดนบอลมากเลยโดนบอลจนไม่โดนตัวเลยนี่โอ้โห กรรมการก็ไม่ได้ให้อะไรอ่ะมาดูต่อแต่พอทางชิติพัฒน์แซะบ้างที่เซนลงกรรมการวิ่งมาทางชิติพัฒน์แทนกลาง นะก็เลยจกใบแดงโอ้ไม่ใช่กรรมการบอกล้อเล่นนะอ่ะล้อเล่นนะ <laughs> กรรมการบอกว่าอย่าไปซีเรียสให้แค่ใบเหลืองกรรมการเห็นซีเรียสกันก็เลยทำเป็น <laughs> มีมุกด้วยมาดูกันต่อทางบุรีรัมย์ได้บอลแต่ว่าเป็นยังไงแซะทางบุรีรัมย์เตะเข้ามาแต่ว่าเขาสกัดได้ทางผู้รักษาประตูสกัดได้ เกือบไปแล้วเมืองทอง มาดูอัสมาส่งมาให้ธีรทรวิ่งเข้ามาได้บอลเตะเข้าไปเตะเข้ามาทางบุรีรัมย์สกัดมองแต่ว่าเป็นยังไงเฮ้ย ดักโนสกัดออกไปได้เฮ้ยครับเอ้ยเฮ้ยเย้เย้ ทางสกัดดักโนเตะออกไปแต่ว่าบอลเข้ามานิดนึงแล้วกรรมการไม่ให้ลูกเฮ้ยเสียดายครั้งกรรมการบอกหมดเวลาครึ่งแรกเอาไปกินนางเล็ดไปกินขนมข้าวต้มกันก่อนเนอะเจ๊งซามนะไปกินกันตอนนี้มีเบนตุ้ยเบนทมแล้ว <laughs> มาดูบุรีรัมย์ในครึ่งหลังกันก็ประชุมกันเสร็จแล้วก็มาทางบุรีรัมย์ได้เคลียร์ก่อน ทางบุรีรัมย์ได้เคลียร์ก่อนโค้ชก็กำลังเอาอย่างนี้นะตามไอ้ตัวนั้นไปส่งซิกไปแล้วเราสู้มัน เอาให้ได้เอาให้ได้เนอะเอาให้ได้เลย ของเชียร์ของบุรีรัมย์ของเราก็ไม่ย่อท้อ มีการเชียร์อย่างสร้างสรรค์นะครับวันนี้ไม่ธรรมดา <laughs> มาดูทางบุรีรัมย์จะแจ็คปันฟรีคิกทางใครเตะเข้ามาสกัดได้เตะเข้าไปอีกหูทางโรนัลโดเตะเข้าไปอีกหูแม่เอามาโปกดเจ้าตะปุกมาครบเนี่ยเอ้ยยาวโอ้ดีใจโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม่ธรรมดาบุรีรัมย์ทำได้แล้วเย่เย่เย่โอ้ ดีใจเฮ้ยทางลุงเนของเรามันต้องอย่างงี้สินายนายเธอสนามเฮ้ยนายเธอตรเฮ้ยฮะดีใจทางกองเชียร์บุรีรัมย์เราก็ดีใจกันมากมายโอ้ดีใจจะนับกลับไปนี่นะเราจะไปฉลองกินขนมโกรยกันที่บุรีรัมย์นะ ดีใจอาปาทองก็มาใช้ชุดคลุมทองหรือเปล่าเรือไรป้านั่นนะทาง น้องผู้หญิงก็กลับจากเรียนก็ยังไม่เชียร์อีกไม่ธรรมดามาดูภาพช้าใหม่แจ็คจิรวัตรส่งมาใครเตะเข้าไปแต่ว่าเขาหัดมาได้ทางผู้รักษาแต่ว่าทางโรนัลโดเตะซ้ำเข้าไปไม่เคยเหลือตุ้งตะข่ายมาดูแจ็คจิรวัตร ส่งเข้าไปเฮ้ยแต่ว่าทางโรนัลโดเตะซ้ำเข้าไปเคยเหลือเด้งไดนะเด้งไดบุรีรัมย์เตะโนทางแจ็คจิรวัตรส่งเข้าไปแต่ว่าทางโรนัลโดเตะเข้าไปเฮ้ยคนละข้างกับผู้รักษาประตูมาดูใหม่ทางใครเตะเข้าไปแต่ว่าผู้รักษาประตูสกัดมาได้ทางโรนัลโดเตะซ้ำเข้าไปเคยเหลือเนี่ย เด้งจึงอ่ะเด้งจึงอ่ะ โอ้ทำดาโนทางบุรีรัมย์นำ 1-0 ครับมาดูต่ออนาวินได้บอลส่งมาทางค่ายโดนโอ้ผลักจากข้างหลังกรรมการไม่ได้ว่าอะไรทาง รัศกรก็จะไปยกใครบอกไม่ต้องมายกผมเลยได้ฟาร์มโฮโอ้เซ็งเลยเซ็งจอดเลยไม่ได้เลยโอ้เซ็งจนับ กรรมการว่ารีบเข้าไปเล่นรีบเข้าไปเล่นคุณรีบเข้าไปเล่นตอนนี้ทีมคุณกำลังตามอยู่ทางธีรทรได้ปั่นฟรีคิกมาดูกันต่อปั่นฟรีคิกจะเป็นไงโยนเข้ามาแต่ว่าเป็นโอ้โห ไม่ได้ดึงเลยทางเขาไม่ได้ดึงดูทางเขาไม่ได้ดึงไม่ได้ล็อกคอไม่ได้ล็อกแขนเลยมาดูกันต่อ แจ๊กกระเมียนหน่อยอย่างนี้ก็มีด้วยทางบุรีรัมย์โดนโอ้โห มาดูภาพช้าใหม่ นะโดนไม่ได้ดึง ไม่ได้ดึงเลยดูเล่นที่บอลดูภาพช้าก็รู้ว่าไม่ได้ดึงนะ ไม่ได้ดึงคลายนี่เป็นยังไงคลุกคลิกอยู่หน้าประตูเฮ้ยเกือบไปแล้วเมืองทองเฮ้ย นี่กองเชียร์ผู้ดีไม่มีการยกไม้ยกมือไม่มีการยกนิ้วกลางดูนี่กองเชียร์ผู้ดีนี่กิโนมึงกะกิโนกรุงระนนทบุรีโนระมึงกะ เขาทำเป็นนี่จังใหญ่ จังจีมาได้ดบนะมาดูลุงเนี่ยก็ พลังนั่นนะไปดูทางโน้นสิดูเขาไม่มี นะดูสิเขาไม่มีการเยอะยุเลยดูดิบุรีรัมย์ตะโกนมาดูดิบุรีรัมย์ทำตายักษ์ใส่เขาเนี่ยใส่เมืองทองทางเมืองทองอยู่เฉยๆดูภาพหลักฐานพี่น้องดูหนูบุรีรัมย์ตะโกนด่าหนูยกไม้ยกมือใส่จนหนูดูตะโกนบุรีรัมย์ทำอะไรงี้ มาดูทาง อุ้ยทางสุรีโดนสกัดบอล ทางกรรมการว่าไงมาดูต่อ ทางแซปุยได้บอลมาเลี้ยงก็มาส่งมาแต่ว่าทางผู้รักษาประตูสกัดโรนัลโด ไม่ได้อะไรเลยกรรมการบอกว่าพุ่งล้มไปเองทางผู้รักษาประตูเล่นที่บอล นักพากย์แถวช่องบางช่องเขาบอกว่าเล่นที่บอล <laughs> นักพากย์กี่เนาะโนสยองกาลี <laughs> นะดูกันต่อทางโน ทางเขาตั้งใจเล่นบอลครั้งนู่นเล่นบอลรวบขาเขาจนยี่จังใหญ่ จังตะหูนี่มาดูกันต่อ ลุงเนี่ยมองดูทำไมเวลาวันนี้มันเดินช้าแท้ทำไมแต่ก่อนมันเดินเร็วแท้ไหมมันเลยมาดูทางเขาอุ้ยทางผู้รักษาประตู ตั้งใจเล่นบอลเหมือนนักพากย์บางช่องเขาบอก <laughs> ทางอาดาวินได้บอลได้บอลมาแต่ว่าทาง เขาพยายามสกัดบอล เฮ้ยอนาวินเจ็บฟรีเลย ไปคุณไปมาโวยวายอะไร สื่อสารกันไม่รู้เรื่องแล้วพวกเราจะมาโวยวายอีกมาดูกันต่อ มาดูกันต่อทางสปูได้บอลสปูได้บอลสปูได้บอลเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาแต่ว่าทางเขาสกัดบอลเฮ้ยเสียดายกรรมการไม่ได้ว่าอะไรเขาเล่นที่บอลมันเป็นสากลนะมันเป็นสากลนี่ไอ้ ทางเขาสกัดบอล กรรมการว่าไงครับกรรมการบอกงี้เอางี้ในฐานะที่ผู้รักษาประตูออกมาบ่อยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจอ้าวเอาใบแดงไปกินกันแล้วกัน <laughs> นะเนื่องจากกรรมการโดนรุกหนักนะ ทาง เมืองทองก็ได้ใบแดงไปผู้รักษาประตูทาง ลุงเนเราก็มันต้องงี้สิ ทางผู้รักษาประตูก็เดินก้มหน้ารับชะตากรรมไปมาดูการสกัดบอลอีกครั้งยกขาสูงนี่ บางอันนี้ยกทีบก็มีนี่แต่บางคนนักพากย์บางคนเขาบอกว่าตั้งใจเล่นที่บอลตั้งใจเล่นที่บอลคลัง อัตภาควาเลโต มาดูต่อ <laughs> มาดูเบลเขาโดนเชิญออกจากสนามทางเขาก็เชียร์ สุภาพมากดูผู้หญิง มาดูเตะเข้ามาแต่ว่าเฮ้ยเกือบไปแล้วบุรีรัมย์แต่ว่าทางไลน์แมนบอกว่ามันล้ำหน้า ทางกองเชียร์ผู้ดีของเขานะครับ <laughs> นะผู้ที่ได้รับ การยกย่องว่าเป็นเชียร์ดีแห่งประเทศไทยนะตอนนี้ก็ทางกรรมการบอกหมดเวลา <laughs> ทาง หมดเวลาแล้ว bye bye นะตอนนี้ลุงเนก็เย่มอบความสุขให้กับแฟนบอลของบุรีรัมย์อีกครั้งด้วยการนำพามาชนะเมืองทองยูไนเต็ด 1-0 กับฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA คัพ 2013 นะณสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะไม่ธรรมดาเนี่ย ตอนนี้ก็ท้ายทีมงานสตาฟโค้ชนักกีฬานักบอลเราก็นะแสดงความดีใจนะลุงเนก็กอดนะนี่ผู้รับทำประตูนะโรนัลโดนะ ก็นี่ มีออสมาเบนเยสนะธีรทรนะ ไปจับไม้จับมือกับโรนัลโด ริโนโดนะธรรมดาออสมา ตอนนี้ก็ กำลังจะร้องเพลงเรามีเราแต่ว่า ทางโน้นมีการจุดพลุ นะฉลองชัยให้กับบุรีรัมย์ <laughs> อย่างกับงานบวชงานแต่ง นะสงสัยพระเจริญพุทธมนต์เสร็จแล้วละวะนะ โอ้ยใครกลัววายแต๋วแตกเลยใครบอก <laughs> อุตส่าห์แอบมานานไม่ให้เขารู้ว่ากลัวพลุ <laughs> ทาง โอ้กองเชียร์ผู้ดีครับมาดูครับ มาดูหลักฐานครับ โอ้เชียร์ไม่มีอะไรเลยไม่มีการยั่วยุ นะ ไม่มีการยั่วยุเลยไม่มีการยั่วยุเลยครับไม่มีการที่จะทำอะไรบุรีรัมย์ ก่อนเลยมีแต่บุรีรัมย์ทำก่อนมาดูครับดูหลักฐานครับทางลุงเนก็เอาพวกเราถอย นักเตะของเราก็เป็นห่วงเป็นใยครับไม่ว่าจะเป็นออสมาไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นอานาวินไม่ว่าจะเป็นโรนโดนะครับไม่ว่าจะเป็นธีรทรก็เป็นห่วงแฟนบอลของบุรีรัมย์เราไม่มีการยั่วยุเลยดูสิ พวกเราถอยอ้าว ทาง ออสมาก็เป็นห่วงแฟนบอลของบุรีรัมย์กลัวจะเป็นอะไร นะนี่คือ โรนโด พวกเราเย่เย่เย่ อย่าไปสนใจเลยเขาฉลองชัยให้เรา <laughs> เราไม่ได้เอาพลุมาเขาเอามาเขาฉลองชัยให้เราตอนนี้ทาง ตากล้องสาวสวยทีเดียวมาจากค่ายไหนนอเนี่ยนาวินก็กำลังเต้น ขอใจแลกเบอร์โทรขอเบอร์โทรแลกใจอะไรในของยิงลีนาโพบุรีรัมย์นักร้องจากบุรีรัมย์ของเราเย่ ลุงเนก็กำลังมันทีเดียวเย่เย่ไม่ธรรมดาเรื่องการรับฝากหัวใจ เย่จริง ไอ้ก็ใช่ครับนักเตะของบุรีรัมย์ก็มันทีเดียว <laughs> เย่จริงจริงจริง โอ้ โค้ชทีมงานสตาฟโค้ชโอ้โอ้นะมันทีเดียวเต้นออกเอ็กซ์ไซส์ครับ สนุกสนานกันทีเดียวนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเพลงนะครับ เป็นเพลงแน่นอกครับ แน่นอก ต้องยกออกเก็บเอาไว้นานไปได้ใจกระชอกน้ำกระชอกแล้ว <laughs> มาดูครับ ตอนนี้ก็ ป้าต่ายของเราก็ต้องอนาวินขึ้นมาอนาวินขึ้นมาโชว์สเต็ปหน่อยเป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนบอลบุรีรัมย์เราอย่างมากเลย เย้อนาวินจูจีนนะฮะ ย้ายมาจากบางกอกกลาส หนุ่มหล่อนะครับเป็นพระเอก MV มาแล้วหลายเพลงฮะ ก็ทีมงานโรนโดก็ยังอยู่นะฮะ ก็ยังอยู่ขาดแต่เบลเล็กเขาที่โดน <laughs> ให้ออกจากสนามไปน่าเสียดายนะครับไม่งั้นได้ฉลองกันทั้งหมด ได้ร่วมกันร้องเพลงนะครับยกออก ดูโรนโดนะครับ <laughs> มีความสุขกันทีเดียวนะฮะ วันนี้ผมทีมงานสเดจอนก็มีความสุขด้วยเช่นเดียวกันเลยนะฮะ ตอนนี้ ทางบุรีรัมย์ก็กำลังร้องเพลง เรางดให้เขาร้องเพลงก่อน <laughs> เรารู้มารยาทเพราะมันเป็นสากล จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่นให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย เย้ เตียวเตียวเตียวครับกลับมาพบกับผมใหม่นะครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดรุ่นใหญ่เราไม่เคยกลัวใครเซาะกราวขั้นเทพเจอทีมไหนเขาก็เรียกเราว่าเมพเซาะกราวขั้นเทพ
กับ ชายหมอพุทธิพัฒน์ และทีมงานเสดจอวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เราไม่เคยกลัวใคร